สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสไตล์ความรู้และ ความบันเทิงนะคะ วันนี้ วันที่ 21 มกราคม 2567 นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC มาเก็บบรรยากาศในตลาดสุรินทร์นะคะ ตลาดเมืองสุรินทร์ ยามเช้านะคะ รอบ 7 นาฬิกานะคะเพื่อนๆ FC ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในตลาดนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศในตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ ตลาดเทศบาล 3 ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ไปชมบรรยากาศในตลาดกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะนี่คือบรรยากาศตลาดเช้าเช้านะคะ ก่อน 7 นาฬิกานะคะ ที่ตลาดสดสุรินทร์นะคะ เราก็มา ถึงเกือบ 7 โมงนะคะเพื่อนซี วันนี้อากาศเย็นนะคะ ก็เลย ไม่ได้ตื่นแต่เช้าก็จะมีถั่วนะคะกำเท่าไหร่นะคะ
สามารถยี่จ้ะ
3 มัด 20เหรอคะ เดี๋ยวหนูเดินก่อนเดี๋ยวหนูซื้อ นะคะเพื่อนตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ ตลาดตอนเช้า เรามา ค่อนข้างสายเหมือนกันนะเพราะเมื่อคืน แทบไม่ได้นอนเลยนะคะซี ไม่รู้เป็นอะไรปวดท้องทั้งคืนเลยนะคะ นี่คือตลาดสดยามเช้าของตลาดสุรินทร์นะคะ ก็จะคึกคักนะ ของขายก็เยอะนะ ตอนเช้า นี่มีสายบัวด้วยสายบัวนี้กำละ 5 บาทนะคะ อะไรเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเรายืนที่ตลาดสุรินทร์เราจะเห็นหอนาฬิกานะคะตอนนี้ ยืนตรงนี้ก็จะมองไปเห็นหอนาฬิกาสีเหลืองนะคะเพื่อน หอนาฬิกา ตลาดสดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ตลาดเทศบาล 3สุรินทร์นะคะ ก็จำหน่ายอาหาร ผักสดเสื้อผ้านะคะ อาหารสด ทุกอย่างหลายอย่างมากมายเลยนะคะ ขายในราคาปลีกส่งนะคะเพื่อนซี ก็มา จับจ่ายใช้สอยได้เลย ก็จะมีตั้งแต่เห็นไหมคะในเช้าเขาก็จะมีหอยนะนี่ มีหอย เชอรี่นะคะเขาก็จะเก็บแบบนี้นะคะ เป็น กำเป็นถุงละ30ถุงใหญ่ก็ไม่รู้กิโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะคะ
ละร้อยจ้า
โลละ100 บาทนะคะเพื่อนได้เยอะด้วยนะคะ แกะให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยไม่ต้องไปหาแล้ว นะคะ ไม่ต้องลำบากนะคะเขาก็จะทำเป็น20นะ มีปูก็จะนึ่งมาเรียบร้อยนะคะเพื่อนนี่เห็นไหมคะอาหารการกินก็น่ากินมากเลยนะคะ ปูถุงละ50แม่นึ่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ สดก็มีนะ สดถุงเท่าไหร่เหรอคะ ถุงละ100นะคะสดถุงละ100นะคะ ก็มีนะคะอาหารป่านะคะเพื่อน มากมายเลยนะคะช่วงเช้าเราก็มาดูกันได้เลยจะได้เลือกเยอะนะคะ อันนี้ฝั่งขานอกนะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินขาในนะคะเพื่อน เช้ามาก็จะมีเป็นปลา
ปลางามๆเลยจ้า
ยังกินปลาอยู่
ปลาจูปลาจู
<laughs> อันนี้ตัวใหญ่เท่าไหร่คะ
ตัวใหญ่นี่70 บาท
อ๋อ
70 บาท
ตัวใหญ่มากเลยนะเพื่อน
สวย สดด้วย
กินปลาอยู่เลยนะคะแม่เอาไปส่องปลาได้ มีปลาเยอะๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะเพื่อนอาหารนะคะ ปลาเยอะเลยปลาแม่น้ำนะคะเพื่อน ทั้งหมดเลยเขาก็เข้ามา อยากได้ปลานะคะแต่ว่าที่บ้านมันเพิ่งกินหมดนะเพื่อนสิ นะคะ นะคะมันตลาดก็จะขายช่วงเช้าก็จะมีของให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มีผัก นอน บรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะรอบเช้าๆนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ คึกคักนะคะรอบเช้า จะขายอาหารสำเร็จรูป มีปลา ไม่แพงนะคะขายราคาส่งด้วยนะคะคือข้าวเหนียวก็จะนึ่งร้อนๆ โอเคนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ก็คนจะเยอะ มีปลา ทอดสดๆปลาช่อนนะคะ
จากเจ้าพระยา
ขายอาหารก็ขายเสื้อผ้านะคะ มีทุกอย่างนะคะในตลาดสุรินทร์นะคะ
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
ก็จะขายข้าวสารนะคะข้าวหอมมะลินะคะมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะข้าวกล้องนะคะเพื่อน มีมาวางขายข้าวเหนียวดำข้าวไรเบอรี่นะคะ อันนี้เป็น ข้าวซ้อมมือมะลิแดงนะคะมีหมดนะคะเพื่อนช่วงเช้าๆนะคะ เช้าก็จะมีข้าวตรงนี้มาวาง ของกัน เดี๋ยวเดินนะคะเดินดูฝั่งนี้ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะคะ เช้ามามีกล้วยสวยเลยนะจริง ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นกุ้งนะคะ นี่อาหาร พวกปลาจะเยอะเลยช่วงเช้า มีปลา มีกุ้งนะคะ นี่ แล้วก็มีปลาส้มนี่ ปลาส้มเจ้านี่อร่อยนะ ตัวเบ้อเร่อเลย วันอาทิตย์ธรรมดาก็ยังมีชาวต่างชาติมาเดินนะคะ เดินในตลาดขนาดไม่ใช่หน้าเทศกาลนะคะ ก็มีเห็นไหมคะ ของ ซูเปอร์มาร์เก็ตมาเดินเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตลาดนะคะเดี๋ยวเราให้ดูฝั่งนี้เพราะมันย้อนแสง ตลาดเทศบาล เขาเรียกตลาดเทศบาล3นะคะ ถ้าเรามาก็เราจะเห็นหอนาฬิกาแต่ก่อนหอนาฬิกาสุรินทร์ก็จะเป็น เงินนะคะแต่พอดีช่วงเขาก็มาปรับมาทาเป็นสีทองนะคะ เป็นสีทองนะคะ แต่ก่อนจะเป็นสีเงินนะคะ ขณะนี้ 7:05 น.แล้วนะคะ อันนี้หอนาฬิกาจังหวัดสุรินทร์สร้างพ.ศ. 2504หรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เราเคยได้ทำคลิปตรงนี้ก็จะเป็นอู่รถนะคะรถตุ๊กๆก็จะจอดอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งประมาณ 7:30 นก็จะมีรถ สองแถวมานะคะสองแถวเดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดตรงข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดกลางคืนนะคะตลาดไหนอยู่ตรงนี้ข้างฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดสดเทศบาลนะตลาดใหญ่นะคะอยู่ฝั่งนู้นตลาดเก่าตั้งแต่พ.ศ. 2502 เลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่จะเป็นตลาด โบราณอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แล้วเราพาเดินข้างนอกเดี๋ยวเราพาเข้าข้างในนะ บรรยากาศตลาดก็มีของหลายอย่างรองเท้า เสื้อผ้านะคะก็ขาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกขายเนื้อสัตว์อยู่ฝั่งนี้ร้านหมูนะคะ
อะไรจ้า
เนื้อหมูเนื้ออะไรเยอะแยะ กล่องถึงนี้เลยนะคะมี ขนมก็จะขายข้าวกล่องแค่8 บาทนะเพื่อน ถูกๆนะคะ กล่องละ8 บาทนะคะขายราคาส่ง ข้าวต้มนะคะ อันนี้ข้างในนะคะตลาดด้านในนะคะ มีข้าวต้มขายด้วยนะคะฝั่งนี้เดินไปข้างในก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรขายอยู่ฝั่งนี้นะคะเราก็มา ให้ดูในตลาด เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ อันนี้ฝั่งโซนด้านในนะคะเดินไปถ้าเดินออกไปจะทะลุเลยนะคะ ไป ก็จะเดินไปออกฝั่งนู่นพอดีนะคะ ขายของหวานพวกขายย่อยๆราคาสูงเข้ามาก็เดินเข้ามาด้านใน นะคะก็จะมีของหวานพวก เป็นจุ่มเป็นจุ่มฝั่งนี้ก็จะเป็น เนี่ยนะคะ น้ำจีนนะคะ ก็เป็นโลตัสนะคะฝั่งนี้เป็นโลตัสนู่นไปฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดใหญ่นะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ ยามเช้าๆนะคะก็จะประมาณนี้เราเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ความคึกคักของตลาดสุรินทร์ช่วงเช้าๆนะคะ ตอนเย็นมืดๆคนเยอะมากแล้วก็รถมากเลยนะคะถนนเส้นนี้วิ่งรถเยอะมาก ถ้าเราจะสัญจรช่วงเย็น ไม่ต้องเข้าตลาดนะคะถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าจะแน่นมากนะคะช่วง 17-18 นาฬิกาจะแน่นมากเลยถนนเส้นนี้เขาจะใช้เป็นที่จอดรถนะ คะเพื่อนๆ เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นพวกรถกลุ่มรถสองแถว มาจ่ายตลาดด้วยแล้วก็ แกงจืดหน้าตามากเลยนะคะ ถุงเท่าไหร่คะแม่
30 บาทจ้า
ถุง30นะคะ
อร่อยด้วยร้อนด้วยจ้า
ได้แกงจืดนะ เอาแกงจืดถุงหนึ่งนะคะเพราะว่ารู้สึกปวดท้องก็เลยจะกินแกงจืดนะเพื่อน
จ้า จ้าจ้า
ทานน้ำซุปไป ถุงละ 30 บาทตอนเช้าๆนะ
ทางกระถุงหน่อยๆ แล้วมีย่อยว่าท่าน
บะหมี่ดอกแม่
แบบนี้พอ
นะคะ ก็จะมาจอดอยู่ฝั่งนี้นะคะสองแถวนะคะ ก็จะมีรถเมล์เงินทองด้วยนะเพื่อน เนี่ยของมงคลนะคะ น่ารักมากเลย ให้ดูหน้าตา อันนี้คือบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะพาเก็บรอบๆตลาดนะคะบริเวณตลาดให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันตลาดเมืองสุรินทร์ก็ ตั้งแต่พ.ศ. 2502 นะคะเพื่อนๆก็ เปิดตลาดขึ้นมานะคะ นี่ ก็
หนูก็ได้มดแดงเหมือนกัน
ยาวนานแล้วนะคะคุณ นี่เราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พามาเก็บบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะในช่วงเช้าเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้รับความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสว่างจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ